นางฟ้าพยศรักตอนที่ 6 ยิ่งดึกเสียงฝนตกกระทบหน้าต่างก็ยิ่งดังจัด จนปัตภีอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพิมพ์รำพาถึงนอนหลับนิ่งไปได้แบบนั้น เมื่อฟ้าร้องครืนครืนก็สะเทือนมาจนถึงกระจกหน้าต่างนั้นด้วย ทั้งที่หลังเกิดอุบัติเหตุ เธอก็กลายเป็นคนแพ้ภัยธรรมชาติพวกนี้อย่างกับอะไร คิดถึงอุบัติเหตุก็อดนึกถึงสิ่งที่หมอกัลยาบอกมาทางโทรศัพท์ไม่ได้ รายนั้นซักฟอกเขาจนรู้ว่าพิมพ์รำพาเริ่มเปิดใจยอมรับเขาบ้างแล้ว นั่นเองเธอจึงบอกมาอย่างสบายใจขึ้นว่าให้เขาหาโอกาสบอกเรื่องความทรงจำ4 ปีที่หายไปของพิมพ์รำพาได้แล้ว ไม่รู้ทำไมเขาถึงดีใจนักกับแค่เรื่องที่เขาบอกไปตั้งแต่คืนแรกที่เธออาการดีขึ้นปุบปับแล้วด้วยซ้ำหากแต่เมื่อได้อยู่เงียบๆมานานจนถึงตอนนี้ ความเป็นจริงที่เขาลืมไปชั่วครู่กับปรีมาคานควรเหรอเขาควรเล่าทุกอย่างให้เธอฟังอย่างนั้นเหรือหมอกัลยายืนยันหนักแน่นว่าเธอมีโอกาสกลับมาจำได้ราวๆ 50% นั่นเป็นข่าวดีจริงนะหรือก็ในเมื่อสิ่งที่เธอลืมไปมันรวมถึงความทรงจำน่าสะอิดสะเอียนที่เธอทำกับเขาไว้ด้วยปัตภีกำหมัดแน่นความโกรธแล่นเลี้ยวขึ้นมาตามกระแสเลือดทั้งโกรธเธอที่ทำกับเขาได้ลงคอและโกรธตัวเองที่คอยจะลืมอยู่เรื่อยว่าผู้หญิงสวยแต่รูปคนนั้นเคยฝากรอยแผลอะไรไว้ในใจเขาทำไมไม่เคยจำว่าดวงตาใสซื่อบริสุทธิ์คู่นั้นคือน้ำหวานผสมยาพิษที่ร้ายกาจแต่ถ้าเธอจำทุกอย่างไม่ได้ตลอดไปขึ้นมาปัตภียกมือขึ้นลูบหน้าอย่างตึงเครียดไม่อยากยอมรับก็ต้องยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้มีอิทธิพลกับหัวใจเขาเหลือเกินไม่ว่าเมื่อไหร่หากเป็นไปได้เขาอยากให้เธอลืมสิ้นทุกอย่างลืมไปให้หมดแล้วเริ่มต้นใหม่กับเขาถ้าเธอไม่กลับไปทำผิดแบบเดิมถ้าเธอยังอ่อนหวานน่ารักอยู่แบบนี้เขาอาจจะไม่มีวันเปิดรีสอร์ทนั่นและจะขังเธอไว้ที่เกาะฟองจันนี้ดังนกน้อยในกรงทองไปตลอดชีวิต